เรามาถึงที่ที่เราจะนอนแล้วนะคะ ดูค่ะคนอื่นเขาก็มีนะ เป็นแคมปิ้ง แต่ทีนี้มันเป็นของฟรีค่ะของ ของเนี่ยใครใช้ก็ได้ นี่ค่ะ แล้วก็จะนอนตรงนี้ ขับมายังไม่ถึง ห้าสิบ กิโลเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะนอนคืนนี้ อากาศเย็นดีดี นี่ค่ะ เราขับรถเข้ามา ตรงนี้มันจะมีปิ้งย่างให้ มีห้องน้ำให้ สวยมาก แถวนี้ค่ะ ทุกคนใช้ได้ฟรีนะคะที่นี่ ใครมีเต็นท์ก็เอาเต็นท์มากางได้ อันนี้ค่ะ เรานอนที่นี่คืนนี้ใกล้น้ำ สามีนางไปเตรียมพร้อมจะเอาขามันลง นอนฟังเสียงนกนะคะ แล้วก็ฟังเสียงน้ำไหล มันจะทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็นอนหลับสบาย ถ้าแฟนเกษียณแล้วก็ แฟนบอกว่าจะขายสรถแกแล้วก็ขายตัวนี้แล้วก็จะเป็นซื้อเป็นเป็นรถบ้านไปเลยค่ะ รถบ้านคันเล็ก ซึ่งเราก็สามารถขับได้ แต่เราไม่มีสามารถขับได้นะคะ แบบนี้ใบขับขี่เรา ถ้าเป็นรถบ้านขับนะปกตินะขับได้ ดูค่ะ เราจะนอนตรงนี้นะคะนี่ค่ะเราเอาของออกมาวาง ไม่ต้องบอกนะคะ นี่คือลม เย็นๆค่ะ ไม่ได้หนาว ดูค่ะกระติบข้าว <laughs> กับอะไรนะกับปีกไก่ทำให้แบ่งไปให้ปู่กับย่าครึ่งหนึ่งก็มา ของเราครึ่งหนึ่ง เราไปดูข้างในกัน อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีหมด ตู้เย็น อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ทีวี อันนี้เครื่องใช้ โอ้โห ป้า ของเราก็จะกระจายหมดยังไม่ได้จัดนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนี่ภายนอกค่ะ บ้านหลังนู้นคงจะ โหวิวนอนเขาคงจะสวย ขณะนี้สามโมงเย็นนะจ๊ะข้างนอกก็ประมาณนี้ กำลังจะต้ม ต้มน้ำร้อน ดื่มกาแฟ ข้างนอกก็ประมาณนี้จ้ะ ที่ได้ยินเสียงอยู่ก็เป็น เราเปิดความอุ่นนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะแบบเป็นชักโครก กดปุ่มสีฟ้าน้ำก็ลง เสื้อผ้าเราก็แขวนไว้ตรงนี้ขณะนี้เวลาสามโมงครึ่งค่ะ อากาศอยู่ที่สิบสององศา เราอยู่นอกเมืองออกมาประมาณสามสิบกิโล เรามานอนที่ฟรี ริมแม่น้ำ ใส่แขนสั้นออกมานะคะทุกคน ทางนู้นจะเป็นภูเขานะคะ ก็จะมีแคมปิ้งมีนักท่องเที่ยวเยอะมากแต่ละปี แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิด เขาปิดอยู่เพราะหิมะกำลัง ยังละลายไม่หมด ฝั่งนู้นก็มีค่ะเป็นบ้านฤดูร้อนของเขา อันนี้เป็นเรานอนที่นี่ ผมได้ยินเสียงลมอยู่นะคะ คืนนี้เรานอนที่นี่ ต้มน้ำร้อนจ้ะ ข้างในเราทำเป็นสองเตียงค่ะ ทำเป็นเตียงเดียวก็ได้ เอาโต๊ะเข้ามาเสริม จะดื่มกาแฟ ตัวนี้ก็สามารถเอาลงไปข้างล่างและทำเป็นเตียงใหญ่นะคะ